โอเคครับผมก็วันนี้นะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนฆ่าคนแบบไม่ล้มนะครับอ่ะจะบอกวิธีนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ ผมว่า วิธีฆ่าคนแบบไม่ล้มนะครับ แต่เลือดต้องแดงนะโอเค ผมทำให้ดู อันนี้คือ มือผมเองนะครับ โอเคครับ เราทำให้ดูนะมันทำยังไงนะครับ ก็ให้เลือกเขาแดงนะครับ แดงนะครับ แดงนะครับ แบบเกือบจะล้มนะครับ ประมาณนี้นะมันจะได้ครับอ่ะวิธีการทำนะครับ กด E ค้างนะครับ E นะครับ แล้วก็ Q คลิกขวานะครับอ่ะดูนะ นี่ครับ นี่ครับ ทำงี้นะ E นะครับ แล้วก็ Q คลิกขวานะครับ โอเค ลงเรียกเขามาก่อนนะครับ โอเคผม นะจ๊ะ เนี่ยเพื่อนมานะครับอ่ะ มันสามารถใช้ได้กี่วนท่าก็ได้นะกระบวนท่าใหม่ก็ได้นะเดี๋ยวผมสอนไปหานะคลิปหน้าคลิปนี้ก่อนอ่ะอันนี้ก็ทำได้นะครับ โอเค โอเคครับผม ทำให้ดู ครับ รอแป๊บนึงนะ โอเคครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ดูกันนะครับ กด Q กด E ค้างนะ Q แล้วก็คลิกขวา อ่ะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับทำก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านะ แต่ถ้าผมยังไม่ทำอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าทำได้นะครับ แต่ทำยากอยู่นะครับ เพราะว่า น่าจะทำยากเลยนะครับ ทำยากจริงนะครับ เพราะว่าในการเล่นจริงอ่ะ มันต้องมีเชิงกว่านี้นะครับ แต่ก็ถ้าทำได้ถือว่าเท่มากนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมกับการ finish นะครับ แบบไม่ล้มนะครับ เพราะว่ามันก็เท่นะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ